ดึงออกดึงดึงอย่าหมุนดิดึงออก
หืม
ดึง ดึงขึ้น
อย่าไปเอาแค่ออกกันนะดึงขึ้น
หืม
อย่าไปเอาแค่ออกกัน
เอา มันก็คือเหล้าขาวนี่
บอ
เหนื่อย
เอาดึงขึ้นดึงขึ้น
มันจะดังบ๊อก
เออ
โอ้
บอมันจะดังบ๊อกเลย
เออ
โอ้เป็นอะไรที่มันกินยากเลยเหยาเยอรมันนี่แหม
เอาเห็นยากอีก
เหล้าเยอรมันต้องกินกับขาหมูเยอรมัน
โอ้
ถูกแล้วแล้วขาหมูมันอยู่ไหน
นี่นี่หยิบหยิบขึ้นเลยครับ
อ๋อครับผม ขาหมูเยอรมันครับ
มันแต่ข้อคนทำไม มันเป็นอย่างนี้อะ
แน่
ไอ้ดูข้อทางนี้ดิ
ปา โบขาหมูเยอรมันไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่เหลืองอ้อยห้อยอย่างอื่นไหม
โอ้มึงก็ใส่ไปใส่มาแต่เนาะบาทนี่
ปาดู เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราชิมพร้อมกันกับป๋าหวานเลยป่ะเอาหม้อก็หลานเอา
อ่า เออ ก็คุณจะจัดคุณก็อย่าไปบังเขาเขาจะเอาน้ำจิ้ม
กินน้ำจิ้มหรือกินยังไงเนี่ย
เออ
อ๋อตรง เนื้อติดมันนะนะครับอ๋อ
หนังหนังมันหนังมันอ้วนครับคุณไม่ต้องทาน
ไม่ได้เสียงหนังมันกรอบกรอบเลยดิ
เออคุณอย่าไปตั้งทานหนังโอ้ยโตอ่าเดี๋ยวเออ
อ๋อ โอ้อย่างนี้นะ
อืม
หมูหันบ้านเราชิดซ้ายใช่ไหม
ชิดซ้ายเลย เจออ่าขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมัน
ลูกพี่ยังขย้อนเข้าไปไหม โอ้มักคนมักกันเลยมักกันน้ำเสียงครับกูบาดกูโล่ไปหมดเลย
ขาหมูเยอรมัน
ยังอื่นไม่กินเนี่ย
ยังไม่ผิดขนมเส้นมาเลย
ผมรู้ว่าขาหมูจะไม่พอเขาบอกว่าขนมเส้นจะไม่พอเขาว่าเนี่ย
เดี๋ยว
ตายแล้ว
โอ้ยเขาเอาซ่อน
เออต้อง ผมเฮ็ดจัดไปในจังหวะนั้นพอดีเลย ผมไม่ได้สะออนคำคำกับแก้มผมสะออนข้อมือ
สะออนอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ข้อมือ ผมผมหลี หลีข้อมือ
ชินเจียยั่วอี
อ่า
ชีนี้โอ้ยชาย
อ่า ดูที่เขาทำครับ
อืมอืมอืม
เป็นได้บาทได้
โอ้จับเส้นนะ
เกาเคยจังหมู
ไม่
นี่ครับคนนี้เขาชอบขนมเส้นครับดูหน้าเขาเป็นเส้นเลย
หมูก็ไส้หมูไส้
เออ
ไงรีวิวขาหมูเนี่ยมันไงขนมเสร็จหน่อย
โอ้โหจะรีวิวขาหมูมันบ่
เออ
โอ้เดี๋ยวจัดให้ในเนี่ยขาหมู
เออทุกเอา
เดี๋ยวขาหมูที่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ดิขาหมูนี่ดินี่ดิ
โอ้เอาครับผม
เอาต้องข้อมือ
อ๋อดูคอมือน่ะนะ ค่อยคอได้ไหมอ๋อคอไม่เอียงคอไม่
เดี๋ยวหมูที่เหลือเดี๋ยวกูได้กินเองบัดนี้
โอ้เจ๋โอ้เบิ้งก้อนนี่เนี่ย
เบิ้งเบิ้งไหน
I love you อ๋อ
เอาเอา
อ๋อ
ม
ตึงตังช้อนทองคำกับสวัสดิ์ช้อนทองแดงเอาสู้กัน
อืม
ยังไงครับ
เนาะ
มือมันนี่
หึ
ห้าหัวมึง
หวังเลย
บุ้ยขอมือไหมเอาขอมือตั้งนี้ไม่ยกโผล่ดู ยกโผล่ อ่าเนาะ
นี่โปรงานเลยวะ
สวัสดีตุ๊กจีนเนี่ยครับผมขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านครับผม
อืมมื้อนี้ครับบ่เป็นหยังหรอกครับมื้อนี้ก็สิม่อมให้เพิ่นเมา เมาแล้วปุ๊บขอมือเพิ่นก็สิเสีย
ว้า
ครับขอให้มีความสุข ในวันตรุษจีนนะครับผมจิน
ตัวจีนครับ
อ่า
เจียยุ่ยชิ้นนี้หัวชายครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ
อ่า อ่า อ่า